ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ พามาชมครับเวทีครับพี่น้องตอนนี้ นะครับ กำลังเล็งเราติดตั้งระบบครับ จอ สัญญาณจอครับ แล้วก็ระบบไฟครับ นี่ครับ ใกล้พร้อมแล้วครับ อีกสักครู่ครับ อีกบ่โดนบ่นานครับพร้อม แน่นอนครับ นี่ครับมี มุ่งอีหยังกันครับ พามาชมครับ แน่อีลามาแล้วครับ ก่อน ไปเบิ่งกาวมานะครับ กาวขึ้นสัญญาณกาวสูง ก็เลยไปเบิ่งมา อะไรครับ
มันแดงจึ้งครึ่งเลยอะหลวม ยังหลวม ดาว
กาวรวม มันแน่นแล้วคันเขาแม่นครับ เลยเท่าใดได้บ่
บอลเปิดไฟ
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มา ยืนถ่ายรูปกัน ทางอุดหนุนเสือครับ ยืนถ่ายรูป
พ่อส่งจนขึ้นรถ
สวัสดีครับ ตกใจเบิด
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว บ่เสร็จจังได๋เฮ็ดตั้งแต่พร้อมเวทีแล้ว <laughs> ก่อนหมู่เลย
วันนี้อาญาหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อาญาแน่นอน
คิดว่า
บ่คิดว่ามาอยู่นี่อาญาทุกเทื่อ
แน่นบ่
แม่นครับ
คิดว่าไปก่อนนะอย่าฝ่าออกตัวแรงไง
เอาเอาออกตัวแล้ว <laughs> ตอนนี้
อย่าฝ่าออกตัวแรงอย่าฝ่าออกตัวแรงเดี๋ยวสิหนามา
แม่นครับ
เดี๋ยวพี่น้องมาสิหนามา
ตัวน้อยแท้ ฮะ
ครับ
ตัวน้อย
ครับ
แม่นบ่
จับเบิ้งแม่ นี่แหละของจริงครับ
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีคุณล่าฝันนะครับ
จากว่าเบิ่งอุ๋งอิ๋ง
สวัสดี
เหรอ จับมือก่อน
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีคุณ วรวุฒินะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ กินข้าวแลงกันไปเนาะครับพี่น้องออกมาด้วยครับผมตะวันนานะครับวันนี้นะครับ วันนี้ตลาดตะวันนานะครับ หลังตลาดนะครับตะวันนา วันนี้บัตรหน้างานสองร้อยนะครับบัตรหน้างานสองร้อยสวัสดีคุณวิมลนะครับสวัสดีคุณยาย่านะครับ
ก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้ลูกสาวและก็ทีมงานเฮานะครับพี่น้อง บัตรราคาสองร้อยบาทนะครับ
อยากไปมากเลยครับอยากไปมากเลยครับ ตะวันนานะครับ
แฟนคลับ เอฟ ซี ครับมากันต่อเนื่องนะครับ ทยอยมาถ่ายรูป
เที่ยงคืนนะครับวันนี้ ฝากเที่ยงคืนครับกลับมา ใช่แล้ว
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนวันนี้ วิลาวันนะครับสวัสดี ตะวันนาต่อตะวันนา เดี๋ยวตะวันนาต่อเราก็จะไปที่อีสานลำเพลิน
เมษาทีมพระเอกนางเอกนะคะเจอกันที่อีสานลำเพลินต่อ
ใช่แล้วนะครับ มีได้ไปไหมเอ่ย
ไม่
ไม่ได้ไปแต่ว่าพระเอกนางเอกไปนะครับ นำทีมโดย พี่ของแอมพี่สุสายใย
พี่ออฟ
พี่ออฟ
น้องปามี่
น้องปามี่
พระเอกแซม
พี่แซมพี่ โอ้หลายคนครับน้องหลายคน เจอกันที่อีสานลำเพลินนะครับเราคือ
น้องแหลม
น้องแหลมด้วยเหรอ
น้อง หญิงหญิงน้องมันไหม
ใจรอสักครู่นะครับตอนนี้ใกล้พร้อมนะครับในครับ กำลังเล็งระบบไฟครับ ขึ้นติดตั้ง ต่อสายสัญญาณแป๊บเดียวครับไฟแล้วก็จอ แอล อี ดี ครับ
จะไปรับเชิญต่อนะครับ ใครที่อยู่ใกล้แถวเตาปูนก็มาให้กำลังใจกันนะครับ เลิกจากนี่ประมาณตีหนึ่งเออเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนเลิกจากนี่ตีหนึ่งเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็จะไปต่อที่อีสานลำเพลิน แถวประชาชื่น วันนี้เลิกเที่ยงคืนนะครับ เลิกเลิกจากนี่นะครับไป อีสานลำเพลินซ้อมครับ รับเชิญศิลปิน ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้าเนี่ยครับ สายใยของแข็ง หลายคนน้องวันใหม่ น้องหญิงหญิงนะครับ ก็จะไปด้วยวันนี้ แต่หญิงไม่ได้ไปนะครับหญิงไม่ได้ไปรับเชิญ
ขออนุญาตนะ
กีฬาแต่งตัวเท่นะครับวันนี้ แต่งตัวเท่มากเลย เอ้าทำไมรู้เร็วจัง ผมยังไม่รู้เลยครับ แฟนคลับขึ้นรู้เร็วแท้ ส่วนที่ที่เสื้อสีฟ้าๆนั่งอยู่นู่นชื่ออะไรเนาะ ทำไมรู้ไวจัง
เขาอยู่ในกลุ่มไหมครับ
ชื่อแบมบี แบมบี้ อ๋อไม่อ๋อไม่รู้ครับผมไม่รู้
ไม่ต้องค่ะ
รู้เร็วมาก สุดยอดเลย ขนาดเห็นแค่แวบๆมาเนี่ย ไม่แฟนคลับเขารู้จากชื่อพี่คนข้างหลังแล้ว <laughs> ขนาดแป๊บเดียว เขายังมาดูเลย อุ๋งอิงไม่ได้ไปนะครับ ต้องพักผ่อนนะครับผมต้องพัก เดี๋ยวเราจะไปชลบุรีต่อนะครับพรุ่งนี้นะครับ
เดี๋ยวเราตั้ง
ติดตามอยู่ในเฟซอ๋อครับผมครับผม
รอฟังประกาศในเพจพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งได้เลยนะคะ
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ